คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับปลากัดสวยงาม สร้างขึ้นเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจการเลี้ยงปลากัดในเชิงอนุรักษ์ เพราะปลากัดถือว่าเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทย ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมต่อสัตว์แต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 7 วิธีที่จะทำให้ลูกปลาของเพื่อนๆเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เพียงเพื่อนๆทำ7วิธีนี้นะครับปลาของเพื่อนๆก็จะ แตกต่างจากเดิมเยอะเลย แล้วก็มันจะโตไวสีมาไวนะครับ ก็จะมาพูดถึงวิธีแรกเลยนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ การให้อาหารนั่นเอง อาหารนะครับแบ่งเป็น2อย่างนะ คืออาหารสดแล้วก็พวกอาหารเม็ด อาหารบด อาหารผงอะไรประมาณนี้นะ อาหารที่จะทำให้ปลาเนี่ยโตไวก็คือพวกอาหารสดนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาหารเสริมมาช่วยเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ อาหารสดนะครับก็จะเป็นพวกไรแดงไรนางฟ้าหนอนจิ๋วอาทิเมีย ลูกน้ำหนอนแดงอะไรประมาณนี้นะ คือของพวกนี้เนี่ยพอปลากินไปนะครับ มันมีโปรตีนสูงมันจะทำให้ปลาเนี่ยโตไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราต้องให้ปริมาณที่มันเพียงพอต่อลูกปลาของเราด้วยนะ คือปลาเราเยอะนะครับ เราก็ต้องให้เยอะ ปลาเราน้อยก็ต้องให้น้อย เพราะว่าถ้าเรามีปลาน้อยแต่ให้เยอะเนี่ย ถ้ามันเหลือเนี่ย มันจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ พยายามดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ส่วนพวกอาหารเสริมนะครับ ก็จะเป็นพวกไข่ตุ๋น เต้าหู้ไข่ ไฮเกตนะครับ พวกอาหารเม็ดนั่นแหละ ประมาณนี้นะ ก็คือให้เสริมได้นะครับ ถ้าปลาเนี่ยมันกินไม่อิ่มนะ แต่หลักๆก็จะไปเน้นพวกอาหารสดนะครับ อาหารสดเนี่ยประมาณนี้ วันนี้ผมก็ไปได้ไรแดงมานะครับ นี่เต็มเลย ไรแดงนี้นะครับ มันเป็น สุดยอดอาหารที่สำหรับใช้เลี้ยงปลากัดใช้เพาะปลากัดอย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีแหล่งหรือว่าเราเพาะเองได้เนี่ย มันจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะเพิ่มอัตราการรอดของปลาได้ดี สีปลาเนี่ยมาไวเจริญเติบโตได้ไวนะ ไรแดงช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝน ช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ย มันจะเกิดเยอะนะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ลองไปหาดูมันจะมี ขึ้นเยอะอยู่นะช่วงนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งปลาช่วงนี้นะครับรัดดีมากๆเลย ก็ลองหาคู่สวยๆสักคู่2คู่นะครับลงรัดดูแล้วก็ ลองหาพวกอาหารสดให้ลูกปลาของเราดูนะครับ สำหรับจำนวนมื้อของลูกปลานะครับ ก็มีความจำเป็นมากนะสำหรับการเจริญเติบโตเลย ถ้าเราให้เช้ากลางวันเย็นได้ยิ่งดีนะ แต่เราก็ควรให้ปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ให้ปริมาณที่ พอดีกับลูกปลา เพราะว่าถ้ามันเหลือจนเกินไปนะ ถ้าไม่ใช่อาหารสดนะครับ ถ้ามันเหลือจนเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำเน่าได้ เพราะฉะนั้นเราก็หมั่นสังเกตดูแล้วกันว่าปลาของเราเนี่ยมันกินได้ขนาดไหนนะ แล้วเราก็ให้ปริมาณที่พอดีกับมัน รับรองครับโตไวแน่นอน ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องสถานที่นะครับ ควรเป็นที่ที่มี บรรยากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แล้วก็มีแสงส่องถึงบ้างนะ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอุดอู้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ที่หอนะ คือเราก็ควรที่จะมี ลมพัดผ่านได้ดีนะครับ ไม่อบจนเกินไป ไม่อับจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็การที่มีแสงแดดส่องถึงเนี่ย มันก็มีผลดีก็คือหนึ่งเลยก็จะฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้บ้างนะครับ บางชนิดนะ แล้วก็พืชน้ำเนี่ยจะ ตายช้าลงนะครับ บางอย่างเนี่ยมันก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ บางอย่างมันก็ตาย แต่ว่ามันจะยืดอายุ การตายไปได้นะครับ อย่างเช่นพวกพลูด่างเนี่ยถ้ามีแสงแดดส่องถึงนะ ก็จะไม่ค่อยตายนะ อันนี้แตกมาใหม่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าบางอย่างมันตายไวนะครับ อย่างพวกผักตบหรือว่า สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายพุงชะโดอะไรประมาณนี้ คือ มันจะ ตายง่ายนิดนึงนะครับ ยิ่งถ้าไม่โดนแสงแดดเลยเนี่ย ยิ่งเน่าไวนะ พอเน่าเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำของเราเนี่ยเน่าเสียไปด้วยนะครับ พอน้ำเน่าเสียเนี่ยสุขภาพปลาก็ไม่ค่อยดี มันก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับสำหรับสถานที่การเลี้ยงนะ คือบางคนเนี่ยที่เขาเลี้ยง บ่อใหญ่ๆนะครับ ตามฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่า จะเลี้ยงในที่โล่งแจ้งนะ เพราะว่า บรรยากาศค่อนข้างที่จะถ่ายเทได้ดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ก็คือในเรื่องของ เวลาฝนตกนะ ฝนแรกเลยเนี่ย มันจะมีพวกกรดที่อยู่ตามอากาศ แล้วก็ฝนเนี่ยมันชาล้างลงมาเนี่ย มันก็จะทำให้ปลาเราเนี่ยตายได้เหมือนกัน อันนั้นก็มีความเสี่ยงเล็กน้อยนะ แต่ว่า ฟาร์มใหญ่ๆเขามีวิธีป้องกันอยู่แล้วนะครับ คือโดยการ ใส่เกลืออะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับสถานที่นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาดูดีๆแล้วกัน คือเพราะในห้องถามว่ามันเหมาะไหม มันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แต่อย่างผมเนี่ยคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเพาะในห้อง แต่ว่ามันก็มีลมพัดผ่านเข้ามาบ้างนะครับ ทางหน้าต่างนี่ ก็จบไปนะครับสำหรับสถานที่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศนะครับ คือสภาพอากาศเนี่ยก็มีความจำเป็นในการเจริญเติบโตของปลากัดของเรานะ คือช่วงหน้าร้อนเนี่ย ปลามันก็ จะโตได้ปกติอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าร้อนมากๆเนี่ยปลามันก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ แล้วก็ พอน้ำร้อนนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการตายได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ ดูแลปลาของเราดีๆนะครับ อย่านำไป วางไว้ที่มีแสงแดดส่องถึงมากๆ แล้วก็ ภาชนะที่ใส่เนี่ยควรไม่มีน้ำน้อยเกินไปนะครับ ยิ่งเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ ปลาของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ช้านะ เพราะว่าความหนาวเย็นเนี่ยทำให้ปลาเนี่ยไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ก็วิธีแก้ก็คือหาฟางมาใส่นะครับ หาพืชน้ำมาใส่ ให้เป็นที่อยู่อาศัยของปลานะ เพื่อคลายความหนาวของปลานะครับ ปลามันก็จะกินอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะ พอปลากินอาหารได้ดีนะครับ มันก็ทำให้ปลาเนี่ยเจริญเติบโตได้ไวนะครับ แต่แน่นอนเลยคือในช่วงฤดูหนาวนะครับ มันจะโตช้ากว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับการเพาะปลาในช่วงฤดูหนาวนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน หรือว่า จะเจอสภาพอากาศแบบไหนเนี่ย เราก็ควรที่จะปรับตัวตามสภาพนะครับ เพื่อให้ลูกปลาของเราเนี่ย กินดีอยู่ดีนะครับ มันจะได้โตไวนั่นเองนะ ต่อมานะครับก็จะพูดถึงเรื่องภาชนะนะครับ ภาชนะเนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างมากเลยในการเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน ส่วนใหญ่เลยที่ใช้ก็จะมีบ่อปูนนะครับ แล้วก็กระมังแล้วก็กล่องโฟมอะไรประมาณนี้นะที่สามารถหาได้นะครับ คือข้อดีข้อเสียเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะ ข้อดีของบ่อปูนเนี่ยก็คือจะมีอุณหภูมิที่คงที่นะครับ ไม่เหวี่ยงจนเกินไปนะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันคือราคาค่อนข้างที่จะสูงสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนกระมังเนี่ยก็คือราคาถูก แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงนิดนึง สามารถยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะ ส่วนกล่องโฟมนะครับก็คือคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ เคลื่อนย้ายได้ง่าย เพราะว่ามีน้ำหนักเบา แต่ก็มีข้อเสียก็คือมดเนี่ยชอบไปกัดนะครับเป็นรูๆทำให้น้ำรั่วซึมได้ง่าย แต่ก็มีวิธีแก้เหมือนกันก็คือเอา ช็อคขีดมดมาขีด หรือไม่ถ้ามันรั่วไปแล้วนะครับ เราก็เอาถุงพลาสติกนะครับ มาห่อหุ้มนะครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ คือภาชนะเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับในการเลี้ยง ยิ่งใหญ่ยิ่งกว้าง ยิ่งเป็นธรรมชาติได้ยิ่งดีนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ จำนวนของลูกปลาของเรานะครับคือถ้าลูกปลาของเราเยอะนะครับแต่ว่าภาชนะที่เลี้ยงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล็กจะแคบเนี่ย อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาโตช้านะเพราะว่า พื้นที่เฉพาะตัวของปลานะครับ มันจะค่อนข้างที่จะน้อยนะทำให้ปลาเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะมันก็เหมือนจะ drop ตัวมันไว้นะครับไม่ให้โตไปมากกว่านี้เพราะว่าถ้ามันโตมากกว่านี้เนี่ยแน่นอนเลยคือพื้นที่เฉพาะตัวของแต่ละตัวมันก็จะลดน้อยลงนะครับทำให้ปลาเนี่ยมันก็จะไม่โตมากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหา ภาชนะใหญ่ๆนะครับเข้ามา เลี้ยงนะหรือถ้าเราไม่มีนะครับเป็นบ่อเล็กๆแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้เราเนี่ยแยก ปลาของเราเนี่ยออกนะครับเป็น2ส่วนหรือว่า3ส่วนตาม ความมากน้อยของปลาเราเลยเราจะแยกมาประมาณนี้นะ เป็นบ่อนี้บ่อนู้นอะไรประมาณนี้นะครับคือแยกไปเลยนะครับแยกเลี้ยงนะครับ ในการแยกเลี้ยงก็เลือกตัวที่มีขนาดเท่าๆกันนะเพราะว่าปลามันจะได้ไม่กัดกันมากนะครับคือถ้าเราเอาตัวใหญ่ไปอยู่กับตัวเล็กแน่นอนเลยเนี่ยคือปลาตัวเล็กเนี่ย มันกินอาหารไม่ทันตัวใหญ่นะครับมันก็จะทำให้ปลาเนี่ยโตช้าไอปลาตัวใหญ่ที่มันโตแล้วเนี่ยมันกินไวมันก็กินอาหารได้เยอะนะครับ อาหารมันก็จะไปถึงตัวเล็กได้น้อยนะอีกอย่างเลยเนี่ยมันจะชอบไล่กัดไอตัวที่เล็กๆกว่านะครับ โอเคเพราะฉะนั้นในการแยกเลี้ยงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ หรือถ้าเราเลี้ยง แบบว่า จำนวนไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับให้เราแยกเลี้ยงเป็นแบบนี้ก็ได้ คือใส่ตัวใครตัวมันเลยก็ได้คือถ้ามันโตแล้วนะครับ เราก็สามารถเอามาแยก ขึ้นฟอร์มเลยก็ได้นะครับแบบมีดอทมีอะไรแล้วเนี่ย เราสามารถแยกได้เลยนะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ของเพื่อนๆด้วยนะว่ามันสามารถทำแบบไหนได้เราก็ลองปรับใช้กันดูนะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยคือปลามันเยอะๆแล้วก็จำนวนจำกัดแบบนี้นะ ก็จะแยกเลี้ยงแบบนี้นะครับคือแยกเป็น อ่างอื่นนะแยกเฉลี่ยกันไปนะ เลือกตัวเท่าๆกันนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ปลาเนี่ยโตไวยิ่งขึ้นนั่นเองเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับต่อมาเลยเนี่ยก็ จะมาพูดถึงเรื่องของสภาพของน้ำนะ คือน้ำนะครับในการที่ เราใช้น้ำเก่าเลี้ยงปลาบ่อยๆเนี่ยเลี้ยงไปนานๆเนี่ย ปลาเรามันก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะก็เหมือน เปรียบเสมือน การที่กรมประมงนะครับส่วนใหญ่เลยที่เขาเลี้ยงปลาริมแม่น้ำเนี่ยสังเกตได้ว่า ปลาริมแม่น้ำเนี่ยโตไวมากๆเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าน้ำที่อยู่แม่น้ำเนี่ยมันมีการไหลเวียนตลอดนะครับมีการเปลี่ยนน้ำใหม่มาตลอดนะ ก็ทำให้ปลาเนี่ยได้รู้สึกว่า น้ำใหม่เนี่ยมันสะอาดสดชื่นนะครับทำให้กินอาหารได้เยอะนั่นเองอันนี้เราก็ใช้เทคนิคนั้นนะครับมาเลี้ยงปลานะครับโดยการคอยปรับเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคือน้ำถ้ามีอาการขุ่นหรือว่ามีตะกอนเยอะๆเนี่ย เราก็ ทำการเปลี่ยนนะครับกำหนดไม่ได้นะครับว่า กี่วันเปลี่ยนกี่อาทิตย์เปลี่ยนกี่เดือนเปลี่ยน เราจะกำหนดแค่ว่าเราใช้ภาชนะอะไรในการเลี้ยงนะครับ ถ้าภาชนะใหญ่หน่อยเราก็นานเปลี่ยนหน่อย ถ้าภาชนะเล็กหน่อยเราก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็หมั่นสังเกตดูน้ำนะครับว่ามันมีการขุ่นมัวหรือว่าฝุ่นตะกอนเนี่ย เยอะหรือเปล่าถ้าฝุ่นตะกอนเยอะนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนเลยยิ่งเปลี่ยนบ่อยยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ปลาเนี่ย สดชื่นกินอาหารได้ดี อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการเจริญเติบโตของลูกปลาของเราได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง ที่จำเป็นมากๆเลยก็คือ การเอาใจใส่ของเรานั่นเองคือเราจะเลี้ยงปลานะครับเราต้องเอาใจใส่สักนิดนึงนะ คือส่วนมากเนี่ยต้องเอาเวลามาอยู่กับมันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีเวลาอยู่กับมันเนี่ยคือเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆนะครับมีเวลาก็มาดูแลไม่มีเวลาก็ไม่มาดูแลเนี่ย ปลาของเพื่อนๆเนี่ยมันก็บางทีมันจะโตช้าบางทีมันก็ป่วยนะหรือว่าบางทีมันก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับคือเราต้องหมั่นเอาใจใส่มาดูแลมันบ่อยๆนะ อย่างสมมุติว่าปลาเราเนี่ยอยู่ๆเอ้ยมันหางตกหรือว่าท้องมันบวมผิดปกตินะ หรือว่า ปลาเราเนี่ยมันไม่ค่อยว่ายน้ำอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับคือเราหมั่นสังเกตของเราเนี่ย แล้วเราก็ หาพวกยาหรือว่า หาวิธีแก้ต่างๆเนี่ยมาแก้นะครับมันจะทำให้ปลาของเราเนี่ยรอดเยอะนะแล้วก็ ปลาของเราเนี่ยก็จะโตไวด้วยนะคือถ้ามันมีพวกเชื้อโรคหรือว่า สิ่งที่ไม่ดีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในน้ำเนี่ยแล้วเราไม่หมั่นสังเกตดูเนี่ย ปลามันก็จะไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับปลาบางชนิดเนี่ยมันโตไม่เท่ากันนะคือการเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะ อย่างปลากัดแฟนซีเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตที่ ไวนะครับ ปลากัดหม้อหรือว่าพวกปลากัดสายกัดเนี่ย มันก็จะเจริญเติบโตได้ช้านะเพราะว่าเขาจะไปเน้นเรื่องของหนัง พวกหนังนะครับเนื้อหนังต่างๆเลยอันนี้เขาจะกำหนดเลี้ยงกันเลยนะครับอย่างน้อยๆเลยประมาณ8เดือนถึง1ปีนะครับที่เขาจะเอาไปเลี้ยงกัดกันเพราะฉะนั้นการที่มันเจริญเติบโตเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลดีสักเท่าไหร่นะคือปลาเนี่ยถ้าเราอัดอาหารให้มันโตยิ่งขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อหนังมันจะยุ่ยนะครับมันจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เขาก็จะเลี้ยง ระยะเวลาที่ยาวนานหน่อยนะพวกฟันมันก็จะคมขึ้นนะครับพอถึงอายุถึงขวบมันเนี่ยฟันคมขึ้นหนังหนาหนังเหนียวขึ้นอะไรประมาณนี้นะอันนั้นเฉพาะสายกัดนะส่วนปลากัดป่าก็เหมือนกันนะครับปลากัดป่าเนี่ย อายุประมาณ3เดือนกว่านะครับมันก็จะยังไม่ค่อยโตไม่ค่อยเห็นสีที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ ส่วนมากเลยเนี่ยปลากัดป่าที่เขาเลี้ยงกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ4เดือน5เดือนอย่างน้อยนะประมาณนี้นะสีถึงจะเริ่มมานะครับแล้วพออายุมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ การหางพวกครีบเครื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะ บานได้เต็มที่กางได้เต็มที่นะ มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกเลี้ยงนะครับว่าจะเป็นอะไรแต่หลักๆเลยเนี่ยถ้าเราใส่ใจดูแลหาอาหารมาให้ดีๆเนี่ยรับรองโตไวแน่นอนสุขภาพน้ำดี อย่างอื่นดีนะครับ7ข้อที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำได้รับรองครับปลาเพื่อนๆเนี่ยโตไวแน่นอนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะครับที่ สงสัยว่าปลาตัวเองทำไมถึงโตช้านะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ